GarminForerunner245Music นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นชุดหน้าจอของเดิมที่เกิดจุดขาวบนหน้าจอ ซึ่งตรงสีขาวจะไม่สามารถแสดงผลภาพได้ตามปกติ ตอนนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับนะฮะกลับมาแสดงผลภาพได้ครบตามปกติต่อสายชาร์จขึ้นสถานะการชาร์จที่ 48% นะครับ ก็ถอดสายชาร์จนะครับเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเนี่ยฮะหน้าจอไฟพื้นหลัง ก็ทำงานได้ตามปกติ ก็ตรงนี้นำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะฮะปุ่มย้อนกลับปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้น ตรงนี้เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับนี่นะฮะสามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า เปิดไฟหน้าจอ ปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกติ และที่สำคัญก็คือต่อสายชาร์จนะครับนี่นะฮะมอเตอร์สั่นขึ้นสถานะการชาร์จที่ 49% พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลาดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ใช้อะไหล่Garminแท้ 100%นะครับ ขอบคุณมากครับ